ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนา ฉบับเม็ดเดียว และเลขธูปของอาจารย์แบงค์จัดให้
วันที่ 10 ตุลาคม 2568 แนวทางลาวพัฒนาฉบับเลขธูปงวดนี้ 163 จับวิน 16 13 และ 63 แนวทางลาวพัฒนาฉบับเม็ดเดียวงวดนี้ 408 จับวิน 40 48 และ 08
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยอาจารย์แบงค์จัดให้
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ